สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่แพทนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่เมตตาเอ็นดูผลไม้นะคะ ให้กับน้องๆทั้งสามเชือกนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจนึกหวังปรารถนาทุกประการนะคะ มีโชคมีลาภถูกหวยถูกรางวัลนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ได้กลับไปคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าค่ะคุณแม่คะและขอให้คุณแม่มีพละกำลังดั่งพญาช้างสารนะคะ บริษัทของคุณแม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งใหญ่นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ ผลไม้หวานๆเลยนะคะ สุกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะจัดให้น้องๆช้างนะคะ ได้อิ่มอร่อยกันนะคะแม่ๆค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเทกันต่อนี่นะคะ นี่นะคะ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งผลไม้ก็น่าทานมากๆ <laughs> ผลไม้น่าทานมากๆนี่เดี๋ยวเราก็จะพาไปให้น้องช้างกันเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะอ่าตะกร้าแรกก็จะไปให้พี่ใบเฟิร์นก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแบบอาจจะซูมไปนะแม่ๆเพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะแม่ๆค่ะอ่ะใบเฟิร์นขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วสวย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 ใบเฟิร์นก็เรียบร้อยแล้วนะคะนู่นนะคะ พี่ใบเฟิร์นแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้องปอมแปมแน่ๆลูกสาวคุณแม่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถือตะกร้าไปให้น้องเลยอ่ะปอมแปมขอบคุณค่ะจ้าสวยๆอ่ะสวยๆเสียงหวานๆนี เวลาได้ทีไรก็จะลากตะกร้าไปตลอดเลยแม่แม่ อ้าวพ่อพายพ่อพายส่งเสียงแล้ว พ่อพายก็จะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้พ่อพายเหมือนกันโอ้ยเสียงอ่อเสียงเล็กเสียงใหญ่เสียงน้อย อยู่ทางนี้นะแม่แม่ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอาไปให้ ของพ่อพายก็นี่ <laughs> ตะกร้าใหญ่มากๆ มาแล้วมาแล้ว นี่ <laughs> อร่อยไหมครับ พ่อพายคิดว่าจะให้แต่น้องนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่แพทเป็นอย่างสูงนะคะที่มอบผลไม้อร่อยอร่อยหวานๆนะคะให้กับน้องๆช้างนะคะ <laughs> จับตะกร้ามีจับตะกร้าเอียงด้วย ลาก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 ไปแล้ว <laughs> ลากไปแล้วโอ้โห สงสัยหวงหวงหวงโอ้ นะไม่ชอบกินต่ำๆแม่แม่ <laughs> ไม่ชอบกินต่ำๆผมชอบกินแบบที่ประจำของผมครับนะคะ อร่อยอร่อยกันใหญ่เลยนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงหลังฝนหยุดนะแม่ๆค่ะวันนี้ก็เย็นชุ่มฉ่ำมากเพราะว่าฝนตกตั้งแต่ อ่าประมาณตีหนึ่งตีสองเลยนะคะเพิ่งเพิ่งจะหยุดไปแม่ๆค่ะ นี่ใบเฟิร์น อ่ะอร่อยอร่อยลูก <laughs> นี่นะพี่ใบเฟิร์น แต่สาวปอมแปมดูแม่แม่ ปอมแปมฟินมากอร่อยมาก อร่อยอร่อย ฟินไหมลูกฟินไหมคะ ดูแม่แม่ฟินใหญ่ฟินใหญ่ ถือใจหลายหูกระพือปึ๊บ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  แซ่บไหมคะ แปมบอกอร่อยมากเลยค่ะแม่นะขอบคุณคุณแม่คนสวยใจดีนะคะ ขอบคุณแล้วที่รักและเมตตาเอ็นดูหนูนะคะ ดูจ้วงเข้าปากแม่แม่ ฟินมาก <laughs> ดูสายตาดูแววตาของเขานะคะเดี๋ยวพาไปดูแววตา ดูแววตาน้อง อืม อะยำงำงำงำ โอ้ เคี้ยวอร่อยใหญ่เลยหายปวดฟันยังคะ หายปวดฟันยัง ฟันหลุดแล้วไม่ปวดแล้วแต่จะปวดเหงือกแทนเหรอลูก <laughs> เป็นเด็กน้อยที่ฟันหลุดบ่อยมากแม่แม่ไม่รู้ว่าจะเกิดอีกหรือเปล่านะคะฟัน โอ้ยน้ำตาร่วงโอ้ยดีใจน้ำตาร่วงเลยเมื่อกี้แม่แม่เห็นไหมเมื่อกี้น้ำตาหยดเลยนะคะ น้ำตาข้างขวาไหลปิ้งปิ้งปิ้งเลยนี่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 ดูแม่แม่ เป็นอะไรลูกน้ำตาไหล เป็นอะไรลูกเนี่ยดูดูแม่แม่ดูน้ำตา เป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูก ไหนเช็ดให้โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ดีใจเหรอคะอ๋อหนูดีใจ หนูดีใจค่ะแม่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่สาวน้อยป๋อมแปมนะคะพี่ใบเฟิร์นและพ่อพายลันตาด้วยนะคะ อะทำตาปิ๊งปิ๊งหวานหวานกันแล้วอะทำตาปิ๊งปิ๊งหวานหวานอะจุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อนเย้ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ เช็ดน้ำตาเจอเบาๆวะ <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะ